ได้ฉายแล้วครับผมวันนี้ให้สื่อมวลชนได้เห็นกันครับ
ข้างบ้านเชิญพี่ต้น
ก็ มันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่เราคุยกันมาจริงๆแล้วกว่าจะเป็นวันนี้ได้ก็สองปีครับที่เราที่เราคุยกันมากว่าจะคุยกันรู้เรื่องกว่าจะคุยกันรู้เรื่องกว่าจะ
ไม่ได้ตีกันนะไม่ได้ตีกันนะ
หลายๆอย่างไม่ได้ตีกัน หลายอย่างมันมันมาลงตัวเอาที่จังหวะเวลานี้พอดีก็ก็สองปีครับมันก็เริ่มจากเอ่อที่ต้นบอกว่าอยากจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างนึง
ครับ
ที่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 มาคุยกันวันนั้นเราว่าเออน่าสนใจก็เลยเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคือทำเป็น
อืม
Ghostlight ขึ้นมานะเพื่อผลิต
ครับ
หนังแนวสยองขวัญโดยเฉพาะเลย
ครับ ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ครับเพราะว่าในเรื่องของ The Ghost มันมีเยอะแยะเยอะแยะมากมายทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ยังไงครับพี่แจ๊ค
จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ใกล้ตัวคนและที่สำคัญคือผมอ่ะมีความคิดว่าผมไม่อยากเอาเรื่องไป
อืม
เล่หาใครว่าเฮ้ยทำเรื่องนี้ทำเรื่องนั้นสิแต่ผมอยากให้ผู้กำกับหรือว่าใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าผมไม่อยากทำเรื่องนี้แล้วมันก็ตรงกับที่ผมพอดีที่ผมบอกว่าอยากทำเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มี
อืม อ่า
story ที่น่าสนใจ
อ่า
เพราะว่าเขาเล่าสี่ปีปีละหนึ่งเรื่อง
ครับ อืม
ทำไมเขาถึงไม่ย้ายออกเพราะอะไรมันก็เป็นที่มาที่ไปจนที่ผมก็ไปฟังเรื่องนี้จนเขาอินครับเขาอินแล้วเขาก็ชอบโปรเจกต์นี้
อืม ความท้าทายในฐานะผู้กำกับในการรวบรวมข้อมูลและก็ย่อยมาเป็นเรื่องนี้ภาพยนตร์พี่โฟครับยังไงบ้างครับ
ก็อ่าต้องบอกว่าใช้คำว่า เป็นเรื่องจาก Ghost Radio แล้วแล้วแล้วผ่านแว่นของเราแล้วกัน เพราะว่าเรื่องในสี่ปีอ่ะมันมีข้อมูลที่เยอะมากนะครับหนังมันมีข้อจำกัดของเวลาสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันจะเป็นใช้คำว่าดัดแปลงจากเลยแหละแล้วว่าอันนี้ท้าทาย ดัดแปลงยังไงไม่ให้ คนที่เคยฟังและเขารักของเขาอยู่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอื่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็อยู่ในฟังก์ชันของหนังได้ แล้วก็ยังตอบโจทย์ในฐานะหนังผีที่มันสร้างความบันเทิงได้ที่ว่าอันนี้ก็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 
ในทีมฐานะนักแสดงครับพี่อเล็ก ในในฉากมันเจออะไรยังไงบ้าง
เอ่อตัวผมเองไม่ได้เจอเรื่องอะไรลี้ลับขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า
อ่า
เรียกว่าการถ่ายทำมันเข้มเข้มข้นมากแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็เนื้อเรื่องของในเรื่องของตัวบทเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ มันไม่ได้มีแค่ผี
อืม
ไม่ได้มีแค่ผีไม่อยากให้คนมองว่าเอ้ยผีจะน่ากลัวยังไงแค่นั้นแต่ว่ามันเป็นหนังที่มีมิติเป็นหนังที่มีชั้นเชิงการเล่าของผมเอฟเฟกต์ต่างๆเรียกว่า แฟนๆเรื่องนี้ จะไม่ผิดหวังรวมถึงคนที่จะมาดูเรื่องนี้ด้วยไม่ผิดหวังแน่นอน
ต้นคะกระแสเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนที่หนังเข้าฉาย
ก็ ก็พวกเราก็ ได้รับทราบข้อมูลมาบ้างนะครับว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนโดยเฉพาะแฟน Ghost Radio แฟนๆนักน้องๆนักแสดงทุกท่านก็ตั้งตารอกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็หวังใจอย่างยิ่งครับว่าความบันเทิงครั้งนี้น่าจะถูกใจคนดูนะครับ
อย่างอย่างกชเบลเองในเรื่องครับผม
ค่ะ
เออรับบทเป็น คุณแม่่
แม
เออ
คือจริงๆแล้วตัวเบลกับตัวแพทนะคะในเรื่องเนี่ยเรามี character ที่คล้ายๆกันเพราะว่า
อืม
ในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแอร์โฮสเตสซึ่งนิสัยของเขาก็จะมีความกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงแล้วก็มั่นใจอยู่แล้วแล้วก็
อ่า อืม
friendly เข้ากับคนง่ายค่ะแต่ว่า
อืม
ความยากที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของลูกในท้องเรา
อ่า
ที่จะมีการ เหมือนอัปเดตขึ้นเรื่อยๆด้วยอย่างสองเดือนขยับไปเป็นสี่เดือนสี่เดือนไปเป็นหก
อืม อืม
หกมาเป็นแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นการบ้านของเบลมากๆเลยที่จะต้องไปเรียนรู้พฤติกรรมของคนเป็นแม่ ไม่ใช่แค่ลักษณะการเดินแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของอารมณ์สายตาความคิดหลายๆอย่างคือมันไม่ใช่แค่เราปล่อยบทออกไปหรือพูดออกไปค่ะแต่นี่คือเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากความเป็นแม่แล้วแปลว่ามันท้าทายมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ทั้งบีบทั้งกดดันเราก็กลัวผีแต่เรากลัวจะเสียคนที่รักมากกว่า
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัววินที่เล่นเป็นแฟนเราในเรื่อง และยังมีลูกในท้องอีกมันเหมือนชีวิตเรา แบกคนไว้สองคน
อืม
ใช่
สิ่งที่สอดแทรกมันออกมานอกจากเรื่องความหลอนใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนถ่ายทำเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องความกลัวผีหรือว่าสิ่งลี้ลับที่เราจะเจอเลย
อ่า
เราเต็มที่กับทุกๆวันมากกว่าแล้วก็สนุกกับทุกวัน
อืม
คือบางวันเนี่ยอินจนแบบว่าอยู่ดีๆก็อ้าย
เออ
วู้
หิวหิว
อย่างเงี้ยพี่โบด่าทุกวันค่ะเหมือนกัน
เออ เออ
พี่โบคือ มึงจะ อะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้
เออเออ อืม
ใช่ค่ะก็ก็ตลกดีคือบางอย่างอะมูดมันแบบมันตึงเครียดมันหนักมากอะเดี๋ยว นับได้เลยว่าตั้งแต่ถ่ายทำมา เราชิลกันอยู่แค่สองวันแรก
อืม
ที่เหลือคือเป็นบ้าคลั่งอย่างเดียวค่ะ
ที่เหลือ เออ
เพราะพี่กบคือถ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
เขาเคี่ยวไง
สุดไม่สุดไม่สุดเอาสุด
อืม แล้ว part ของพีเป็นไงบ้างครับพี่โบท
หนูมักจะพูดเสมอค่ะว่ายังไม่ทันแจ้งเกิดเลย แจ้งตายแล้ว
อันนี้จริง
โอ้
ใช่ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้เล่นเต็มตัว แล้วก็ได้รับบทเป็นสิ่งที่เข้ากับเราที่สุดนั่นก็คือ
อืม คนสวย
ผี
อ่า
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่าความท้าทายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณในการเป็นคนที่ไม่มีชีวิต เพราะว่า
อ่า
เรายังไม่เคยตายมาก่อนว่างั้นดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่ แล้วในในเมื่อเรา
เลยเลยเลยเฮ้ยถ้าเคยตายแปลกๆนะ
เออในเมื่อเรายังไม่เคยตายเนี่ยเราหาคนปรึกษาไม่ได้ว่าในลักษณะที่คนที่เขาจากไปแล้วแล้วยังคิดถึงสิ่งที่ยังอยู่
อืม
อ่าฮะ
จะลักษณะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นตอนแรกก็กังวลเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
character แบบนี้ แต่ว่า
อืม
ตอนเล่นไปเนี่ยก็กลับสงสาร
เออ
เอ่อในตัวของบทเนี่ยมันไม่ได้มีความน่ากลัวแค่ผี ถ้าคุณได้ดูหนังเรื่องนี้จริงๆคุณจะรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผี คือ ความยึดติดของสิ่งที่คุณยังคงยึดติดกับมันอยู่ แม้ว่าแม้กระทั่งตัวคุณจากไปแล้ว
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมเรื่องข้างบ้านแบบนี้
อืม เออ
เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เรียกได้เป็นเป็นหนังที่น่าดูเรื่องหนึ่งแล้วก็ถามว่าถามว่าโบรู้สึกยังไงที่ได้มาเล่นหรอเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม เออ โอ้ย
ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้
เล่าสิยังไง
ไม่มันเล่าจบเลยเล่นจนจบเลยอะ
เออหนูหนูลืมไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
เออ
รู้สึกยังไงหรอ
เออ
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ที่ที่แบบได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังที่แบบโหแบบ ยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วก็ได้เป็นตัวเอง ได้รู้สึกถึงตัวเองอีกด้านหนึ่งในความเป็นนักแสดง
อืม
ว้าวเป็นตัวเองเดี๋ยวนะ
เออแต่เราก็ปลดปล่อยในสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เห็นด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยว
ปลดปล่อย
ในกอง
เป็นตัวเอง
พักเก่งอย่างนี้เหรอ
ในเรื่องในเรื่องคือน่ากลัวมากเลยนะเป็นตัวเองเหรอ
อืม
เป็นตัวเองที่ที่ทำอะไรหลากหลายขึ้น ก็คือมีนอกจากนักร้องก็ยังเป็นนักแสดง
อ่าได้คลานได้ปีนได้ไต่
อืม อ่า
ในเรื่องไม่ใช่
ความคาดหวังเลยครับพี่แจ็คพี่ผมพี่พี่ทุกคนครับผมกับเรื่องนี้ฮะ
ก็ เราเราเราก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราร้อนออกไปวันนี้ ทุกคนจะจะชื่นชอบจะรักมันนะครับ นั่นแหละ
งั้นก็ให้พี่พี่ตัวแทนคนไหนฝากดีครับจะฉายกันวันไหนอะไรยังไง
พี่เลยค่ะ
อ่า
ครับครับก็อยากจะฝากหนังเรื่องนี้ไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นหนังเรื่องแรกที่สร้างมาจากเรื่องเล่าใน The Ghost Radio นี่คือครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนลองเข้าไปดูวิสัยทัศน์ เข้าไปดูมุมของพี่โขมว่าเขามองเรื่องข้างบ้านเนี่ยแล้วเขาตีความออกมาเป็นยังไงแน่นอนว่ามันคือหนังที่จะออกมา entertain ออกมาเสิร์ฟคนดูได้อย่างถึงพริกถึงขิงแน่นอนมันคือหนังบ้านผีสิงนะครับบ้านผีสิงที่ระทึกขวัญตั้งแต่ต้นจนจบฝากไว้ด้วยครับข้างบ้าน
โอเค
บอกเลยว่ามีครั้งที่สองสามสี่แน่นอน
วันไหนวันไหนย้ำย้ำวันไหนเข้าโรงวันไหนยังไงย้ำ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 วันที่เข้าโรง
เอาย้ำเลยย้ำย้ำลงลงลูก
ย้ำย้ำ
ย้ำวันเข้าโรง
อ้อข้างบ้าน สี่ ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ่า
อืม
ครับผม
โอเคนะครับ
ลุกแน่นอน
ได้ครับผมขอบคุณคร
ครั
บ เดี๋ยวัทาง insert ถ่ายรูปข้างบ้านเข้าโรงนะฮะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันครับ